หนึ่งแปลงสุดท้ายนะคะ หน้าติดถนนลาดยางหลังติดคลองค่ะ เข้าจากถนนลาดยางประมาณ 200 เมตรเท่านั้น วิวหลักล้านราคาหลักแสน ชอบบรรยากาศส่วนตัวนะคะ ติดคลองราคาถูกต้องเข้ามาแล้วค่ะ มีแปลงเดียวเท่านั้นนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านมาสร้างหลายหลังแล้วนะคะ โปร ขุดดิน ปรับ ถมดินให้ฟรี โอนให้ฟรีค่ะ มีเพื่อนบ้านถนนโครงการกว้างถึง 6 บดอัดด้วยหินคุกอย่างดีนะคะ ที่ตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ใกล้ตลาดนัดวัดกระดาน ตลาดคลองถมวัดพิกุลแก้วเสาร์อาทิตย์จะมีของขายเยอะมากมายเลยค่ะ ไฟฟ้าประปาภูมิภาคถึงเลยค่ะ หน้าแปลงนะคะ ท่านใดที่สนใจโทรขอรายละเอียดขอพิกัดกับปลัดได้นะคะ ที่ 084-132-3282 นะคะ บรรยากาศมาสูดบรรยากาศไอดินกลิ่นหญ้านะคะ ต้นข้าวเขียวขจีนะคะ ท่านใดที่สนใจโทรอย่าลืมโทรหาปลัดขอรายละเอียดขอพิกัดนะคะ ไว้เจอกันทริปหน้ากับปลัดนะคะ สวัสดีค่ะ